สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อาจารย์เปิ้ลอยู่ที่มุกดาหารนะคะ มีอาหารเช้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เลยมาไลฟ์ให้กับพวกเราสักนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เอาความรู้ไปช่วยในการดูแลไตในวันท่องเที่ยวด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนมีความสุขในวันท่องเที่ยว วันนี้มาดูอาหารเช้ากันนะคะ วันนี้เสิร์ฟมาแบบนี้นะคะ โอ้โห โรงแรมที่นี่นะคะ โรงแรม เดอราดานะคะ ที่มุกดาหารบริการดีมากนะคะ ชอบแล้วก็เลยต้องแบบ มาประชาสัมพันธ์ให้เขาซะหน่อย แล้วก็เขาเสิร์ฟอาหารดีพนักงานน่ารักค่ะทุกคนนะคะนี้ก็มาดูนะคะว่าคนไข้โรคไตของเรากินได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ถ้าเป็นโรคไตระยะต้นๆนะคะ แบบนี้ อาจารย์ว่าจะเยอะไปนิดนึงนะคะ เราก็อาจจะเอาไข่2ฟองนี้นะคะแล้วก็เอาไข่แดงออกนะคะ เอาไข่แดงออก1ฟอง ไข่2ฟองนี้หักไข่แดง1ก็จะเหลือโปรตีนประมาณ 10.5 กรัมนะคะ ทุกคนอันนี้พอได้เลย แล้วก็ไส้กรอกนะคะ ถ้าอยากทานจริงๆนะอาจารย์ว่าสักครึ่งชิ้นสำหรับไตระยะต้นๆเนาะสักครึ่งชิ้น แล้วก็ผักแบบนี้ค่ะผักสลัดแบบนี้นะคะ ก็สามารถเลือกรับประทานได้ ในกรณีที่คุณเป็นไตระยะ1ระยะ2ระยะ 3A ที่ยังไม่ต้องกังวลอาหารมาก แต่ถ้าใครที่อยากจะฟื้นฟูไตเร็วๆนะคะ แล้วก็อยากจะต้องระมัดระวังเรื่องอาหารแม้คุณจะเป็นไตระยะต้นๆอาจารย์ว่าก็หลีกเลี่ยงซะทานไข่แดงได้ฟองหนึ่งทานไข่ขาวได้2ฟองนะคะ ก็ นำผักไปทาน ไปรับประทานคู่กัน แล้วก็ระวังเรื่องน้ำสลัดนะคะ เดี๋ยวให้ดูต่อนะคะ อันนี้อีกค่ะนะคะทุกคนเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะ มีข้าวต้มด้วยทุกคนค่ะเนี่ยน่ารักมากอันนี้เดี๋ยวเอาออกก่อนนะคะ มาบางทีต้องสอนนะคะต้องสอนนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ข้าวต้มนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราทานได้อยู่นะคะเนี่ยข้าวต้มอาจารย์ชอบสั่งข้าวต้มหมูนะคะอาจารย์ชอบสั่งข้าวต้มหมูค่ะทุกคนนี่นะคะ มีเห็ดหอมด้วยมีเนื้อหมูด้วยนะคะในกรณีที่เราเป็นไตระยะต้นๆอย่างอาจารย์เปิ้ลเนี่ย eGFR 99% ก็เหมือนไตระยะที่1นะจริงๆก็ไม่ได้แบบต้องกังวลเรื่องอาหารมากมาย แต่ว่าในข้าวต้มเนี่ยอาจารย์จะไม่ปรุงซีอิ๊วเพิ่มนะคะ เพราะว่าในน้ำซุปเนี่ยความเค็มพอแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มหมูนะคะแล้วก็มีเห็ดหอมโอ้โหดูแบบ ให้คะแนนเต็ม10อะที่โรงแรมนี้นะคะ ให้เต็ม10เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครมามุกดาหารมาพักโรงแรมนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ก็ข้าวต้มก็ถือว่าโอเคเราก็ไม่ต้องเติมน้ำซุปนะคะ อันนี้เอาออกก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูปึ๊บ พอดีเริ่มมีแขกมาแล้ว เราก็จะต้องคอยหลบๆเขาแล้วนะคะ อันนี้เป็นก๋วยจั๊บยวนนะคะ เป็นก๋วยจั๊บยวนนะคะ อันนี้ก็ถ้าเป็นไตระยะต้นๆเนี่ยทานได้แต่ระวังเรื่องน้ำซุปนะคะ ระยะท้ายๆคุณทานเส้นได้ หมูยอก็ไม่ต้องทานหรอกนะคะ เดี๋ยวเราไปทานไข่ขาวไข่ดาวไงเมื่อกี้นะคะ เนาะนี่ใครเข้ามาก็เดี๋ยวมาดูย้อนหลังเอานะคะอาจารย์เปิ้ลเอาความรู้ให้พวกเรานะคะ ก็ ดูเรื่องเกี่ยวกับอาหารเช้าของ ในโรงแรมที่นี่นะคะ ที่มุกดาหารค่ะนะคะ อันนี้น้องก็เสิร์ฟนี้ด้วยนะคะ ทุกคนโยเกิร์ต นะคะโยเกิร์ตแบบนี้นะคะโยเกิร์ตแบบนี้นะคะ ดีเลยนะคะน้องเขาเสิร์ฟจริงๆถ้าเขาไม่เสิร์ฟก็จะไม่ทานหรอกแต่พอเขาเสิร์ฟต้องทานซะหน่อยนะคะระยะต้นๆคุณทานได้นะ แต่ถ้าระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 อันนี้ฟอสฟอรัสค่ะฟอสฟอรัสสูงหลีกเลี่ยงเลยอาจารย์ทำคลิปไว้ให้ดูอยู่นะคะแต่วันนี้อาจารย์ก็นำให้ดูน้องเขาน่ารักอ่ะเขาเสิร์ฟพร้อมกับ ขนมวุ้นน่ะนะคะนี่เขาเสิร์ฟมาแบบนี้นี่นะคะ เสิร์ฟมาก่อนเลยตอนเช้าเราก็แบบขอทำคลิปขอไลฟ์สดก่อนแล้วก็ไม่ค่อยทานทีหลังจะทานให้หมดเลยนะคะเนี่ยนะคะเพราะว่าน้องเขาตั้งใจเสิร์ฟเป็นวุ้นถ้าเรามาเจอแบบนี้นะคะโรคไตระยะท้ายๆเนี่ยนะคะอาจารย์ว่าทานได้นะเนี่ยกะทินิดนึงไม่น่ากลัวนะคะไม่น่ากลัวนะคะเพียงแต่ว่าเราต้อง ระวังเกี่ยวกับเรื่องอันนี้หน่อยๆถ้าสำหรับไตระยะสุดท้ายนะคะโยเกิร์ตเนาะนะคะภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะทุกคนนะคะดูกันเงียบเลยนะดูกันเงียบเลยอันนี้แล้วก็อันนี้ค่ะ นะคะอันนี้นะคะขนมปัง อันนี้นะคะ นี่นะคะขนมปังปิ้งนะคะมีแยมนะคะระยะต้นๆคุณทานได้นะคะเท่ากับอันนี้เท่ากับข้าว1ทัพพีนะคะแล้วก็ซีอิ๊วซอสนะคะเนาะ โอเคอันนี้ก็ต้องคอยระวังนะคะสำหรับตัว เนยนะคะขนมปังทานได้แยมนิดหน่อยระยะท้ายๆก็หลีกเลี่ยงซะนะคะ โอเค นะคะอ่ะเหลืออีกนิดนึงกาแฟนะคะ กาแฟนี้นะคะ ระยะต้นๆเนี่ยนะคะคุณทานได้นะคะคุณดื่มได้นะคะถ้าไม่ได้ใส่นมใส่เนยระยะท้ายๆถ้าอยากจะฟื้นฟูเร็วๆก็หลีกเลี่ยงไปซะนะคะงดได้ก็งดซะนะคะเราก็จะได้ เขาเรียกว่าไงนะฟื้นฟูไตในวันท่องเที่ยวเนาะเที่ยวได้ไตต้องไม่เสื่อมนะคะให้ดูเป็นอย่างๆเยอะมากเลยก็เสิร์ฟนี่ค่ะน้ำผลไม้ อาจจะเป็นน้ำส้มอาจจะเป็นน้ำส้มที่ไม่ได้น้ำส้มคั้นสดก็ได้นะคะแต่ว่า อาจารย์ว่าเรื่องน้ำตาลอ่ะใช่นะคะแต่ถ้าเป็นไตระยะท้ายๆเนี่ยเราไม่รู้หรอกค่ะว่าเนี้ยคั้นสดหรือว่าเป็นน้ำส้มที่เป็นสีเฉยๆนะคะหลีกเลี่ยงไปซะนะคะทุกคนดื่มน้ำเปล่าดีที่สุดนะดื่มน้ำเปล่าดีที่สุดแบบนี้นะคะ เสียงได้ยินเสียงไม่รู้นะคะได้ยินเสียงไม่รู้นะครับอาจจะต้องจบไลฟ์แล้วล่ะเพราะว่า เริ่มมี คนมาแล้วนะคะเริ่มมีคนมาแล้วนะคะให้ดูนะคะอันนี้ก็ให้ดูหลีกเลี่ยงนะคะ นะคะอาจารย์จะเริ่มทานแล้วนะคะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยว คนมาเยอะแล้วนะคะน้องขาพี่ขอนั่นไงลูกไข่ใช่ไหมลูก
ไข่ลวกครับ
โอ้น่ารักเลยนี่กอะไรคะน้ำพริกเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
มีพริกเผาครับ
พริกเผา
อันกินกับอันก๋วยจั๊บครับผม
อ๋อขอบคุณมากครับโอ้น่ารักจังเลยเขาเสิร์ฟไข่ลวกมากินกับก๋วยจั๊บยวนนะคะแล้วก็มีพริกเผามานิดนึงนะคะอันนี้ไม่ได้ไข่ต้มนะคะทุกคนนะคะ จริงๆเราทานไข่สดดีกว่าไข่ต้มดีกว่านะคะเนาะไข่ไม่สุกเนี่ยอาจารย์อาจจะต้องให้พวกเราแบบหลีกเลี่ยงไปเนาะอันนี้1ฟองโปรตีน7กรัมนะเอาความรู้ไปด้วยแล้วก็อันนี้นะคะ ถ้าสมมติเราอยากทานจริงๆเนาะใส่ในก๋วยจั๊บก็สักครึ่งช้อนนะคะเพราะว่าคงไม่ได้เผ็ดอย่างเดียวนะคะคงไม่ได้เผ็ดอย่างเดียวหรอกค่ะเพราะว่ามันน่าจะ มีความเค็มด้วยนะคะ โอเคนะคะแต่ตอนนี้ก็ จบไลฟ์สดสั้นๆเช้าๆนี้นะคะขอให้ทุกคน ไปดูแลรักษาตัวเองนะคะไต 61% ทานได้ไหมต้องดูแลอะไรบ้างทานได้ค่ะ 61% ระยะที่2นะคะทานอันนี้ได้อยู่นะคะ ทานนี้ได้อยู่ไข่1ฟองนะคะแล้วก็ ข้าวต้มนะคะหรือก๋วยจั๊บยวนสักชามหนึ่งนะคะที่ไม่ต้องปรุงซีอิ๊วซอสอะไรเพิ่มเพราะเค็มแล้วนะคะแล้วก็อาจจะเป็นขนมปังสักแผ่นหนึ่งอันนี้พอได้นะคะเนาะ เดี๋ยวลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราถ้ามีโอกาสอาจารย์เปิ้ลจะมาไลฟ์สอนพวกเราอีกนะคะไม่ใช่สอนเราเขาเรียกว่าให้ข้อมูลนะคะเราจะได้เอาความรู้ความเข้าใจไปดูแลสุขภาพนะคะมามุกดาหารอย่าลืมมาแวะที่โรงแรมนี้นะคะ เดอรัตดานะคะบริการดีมากแล้วก็ อาหาร น่าจะอร่อยนะคะเพราะว่าเห็นเขาบริการดีอาหารต้องอร่อยแน่นอนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะอย่าลืมนะไปเป็นหมอรักษาตัวเองนะคะบ้านเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดอาหารของคุณทุกมื้อขอให้เป็นยาด้วย ลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะขออนุญาตทานจะบอกกันว่าอาจารย์จะทานอะไรบ้าง1อาจารย์จะทานไข่2ฟองไม่เอาไข่แดงไม่ชอบนะคะ2อาจารย์จะทานไส้กรอกสัก1ชิ้น นะคะแฮมไม่ทานอันนี้1ชิ้นไข่ขาว2ฟองนะคะแล้วเดี๋ยวทานขนมปังนะคะผักอันนี้ก็อาจจะทานสัก1คำนะนี่อาจารย์ก็ต้องควบคุมอาหารเหมือนกันคือไม่ค่อยชอบแล้วก็ข้าวต้มสัก1ถ้วยนี่นะคะง่ายๆเลยน้ำดื่มน้ำเปล่าประมาณสัก2แก้วนะคะโอเคไหมนะคะไม่ได้ยากเลยทุกคนนะคะเที่ยวได้ไตต้องไม่เสื่อมนะจ๊ะทุกคนขอทุกคน ไปฟื้นฟูไตกันนะคะแล้วก็ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขกันนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยว
ได้เลย